ทีมงานเบื้องหลังโปรดิวเซอร์พี่เก้งพี่วัน ทำมาตลอด 2 ปีจะได้ on air แล้วครับก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วเพราะพวกเราก็เต็มที่มากๆครับ
เมื่อกี้ได้เห็น trailer แง้มๆออกมาแล้ว น่าติดตามมากๆเลยพูดถึงความน่าสนใจของภาคนี้เลยค่ะว่ายังไงเป็น
มันแตกต่างจากเวอร์ชั่นภาพยนตร์ยังไงบ้าง
แตกต่างจากภาพยนตร์ยังไง
จริงๆมันมีส่วนน้อยมากเหมือนกันที่เหมือนกันนะฮะจริงๆมันคือเรายึด character เดิมเพราะเราเชื่อว่าคนหลายคนที่ได้ดูแล้วน่าจะชอบ character ทั้ง4ตัวนี้ ที่เล่นไปแล้วในหนังแล้วก็พล็อตบางส่วนเราก็รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็อยากให้คนที่ไม่เคยดูหนังแฟนๆละครเขาได้ดูก็เลยอยากจะคงของเดิมที่ดีเอาไว้แล้วก็ในขณะเดียวกันพอหนังมันยาวแค่ ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงครับ แต่ของเรายาวเกือบ12ชั่วโมงฮะมันก็เลยต้องเพิ่มสิ่งใหม่ๆเข้าไปแล้วก็ เราก็ตั้งใจมากที่อยากให้สิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้าไปมันเข้มข้น เท่ากันหรือมากกว่าหรือไม่แพ้กับหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในเรื่องของการเพิ่มค่ะเพิ่มใน
ครับ
part อะไรบ้างอย่างเช่นอย่างในหนังก็จะเป็นเรื่องของโกงอย่างเดียวเลยเรื่องนี้คือมีเพิ่มอะไรบ้าง
ครับ เพิ่มความสัมพันธ์เพิ่มตัวละครเพิ่มพล็อตความตื่นเต้นเข้มข้นดราม่าแล้วก็เราจะได้เห็น4คนเนี้ยที่แบบ หน้าตาหวานใสอย่างนี้เขา acting แบบเข้มข้นดราม่าแน่นอนครับ
ความรักด้วยใช่ไหมคะความรักเออ
โหยความรักนี่ล้นเลยครับ
เออ
<laughs> ครับ
นักแสดงบ้าง
ครับ
น้องๆอ่ะจูเน่ก่อนจูเน่คือต้องรับบทเด่นเลยนะ
ค่ะ
กดดันไหมคะมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการทำบทบาทแบบนี้
ก็ ก็เรื่องนี้นะคะเน่รับบทเป็นลินค่ะก็ กดดันไหม ในช่วงแรกๆก็มีที่เรารู้ว่ามันเป็นบทบาทที่เคยถูกเล่นในเวอร์ชันหนังไปแล้วเนาะแล้วก็ในเวอร์ชันหนังเนี่ยพี่ๆทั้ง4คนรวมถึงนักแสดงทำออกมาได้ดีมากเราเองก็กดดันแต่ว่าพอมา work out กับทางผู้กำกับทางทีมทางนักแสดงแล้วเนี่ยก็เหมือนที่พี่พัดบอกว่ามันมีความแตกต่างในหลายๆจุดกับไอ้ character ลินนะคะมันไม่ได้มีความ เขาเรียกว่าไงความเหมือนความที่เราจะต้องเขาเรียกว่าไง
ก็เห็น
ความ background ตัวละครนะคะที่มันมีความแตกต่างจากเดิมมีความขยายเข้าไปมากกว่าเราก็เหมือนเล่นขึ้นมาในเวอร์ชันของเราแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการหาว่าไอ้ character ลินเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วก็ค่อยๆ work out กันไปอะค่ะ
สอบผ่านเนาะเราทำได้
ต้องถามผู้กำกับค่ะ
น้องโอเคไหมน้องโอเคไหมคะคุณพี่
จูเน่เหรอครับ จูเน่ เก่งมากแล้วก็มีพรสวรรค์มากครับในการแสดงครับ
เจ้านายเรื่องแรกก็เล่นดราม่าเลยค่ะเออเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ไกลจัง ไกลมากอะ
คือผมว่ามันก็ เป็นอะไรที่ น่าตกใจพอรู้ว่าได้เล่น แล้วก็ ค่อนข้างเครียดช่วงแรกๆ เพราะว่าอย่างที่บอกกันไปแล้วว่าหนังเขาทำไว้ดีมาก แล้วเราก็ไปคิดในหลาย ๆ มุมว่า เอ้ย มันจะเกิดการเปรียบเทียบยังไงหรือเปล่า หรือว่าเราจะ ทำได้ไหม เพราะว่าด้วยความที่ไม่เคยรับบทอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย แต่ว่าพอได้เข้าไปเจอกับนักแสดงหลาย ๆ คนได้เข้าไปเวิร์กช็อปกับพี่พัฒน์กับครู acting อะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่า เรากำลังทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนอยู่ เพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ได้อย่างเต็มที่ครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องก็เห็นแบบว่ามีความแอบดราม่าเออ
Dark อยู่เยอะมากๆค่ะ เหมือน ในหนังอะค่ะจะเห็นเกรซเป็นคนที่ friendly เหมือนเห็นด้านเดียวของเขาอะค่ะ ว่าแบบเป็นคนเข้าถึงง่ายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในละครก็จะเพิ่มบทบาทขึ้นมาค่ะ เป็นคนที่ ค่อนข้าง ซับซ้อนนิดหนึ่ง
อืมก็คือห่างไกลจากบทเรียนเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
มีความคล้ายนะคะ หนูว่าหนูก็คือเขาก็ยังมี part สดใสที่มาจากภาพยนตร์นะคะ แต่ว่าเหมือนเพิ่มความ dark เข้าไปอีก
อืมโอเคค่ะพาริสนะ
ครับ
เกรี้ยวกราดมาก ขอโทษยกอย่าเซล
ครับ
พาริสเกรี้ยวกราดมากเลยจากที่ดูตัวอย่างมาเออ
ครับ ครับผม หมายถึงว่ารู้สึกยังไงใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงผมตอนนี้ผมตื่นเต้นมากๆที่มันกำลังจะปล่อยออกไปนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเราถ่ายจบไปแล้วประมาณเกือบปีแล้วอะครับผมแล้วเราก็มีหลายๆอย่างที่มันแบบมันลืมไปแล้วเหมือนกันผมกลับมาดูใน trailer ผมก็แบบเฮ้ยมันมีตอนนี้มันมีตอนนั้นมันมีเฮ้ยเราตอนนั้นเราเล่นแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความผมว่าผมตอนนี้พวกเราทุกคนน่าจะลุ้นพร้อมๆแบบเท่าๆกับคนดูเลยครับผมเพราะว่าเราก็มีความลืมอะไรหลายๆอย่างไปครับ
แต่เรียกว่าพลิก character นะเพราะ
ครับ
เราครั้งนี้คือเหมือนดูแบบเราเกรี้ยวกราดเรามาเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ สนุกมากครับผมได้ปลดปล่อยฮะได้เล่นเล่นเยอะมากครับผมก็สนุกฮะสนุก
โอเคค่ะ
ครับ
ฝากหน่อยละกันค่ะคุณพี่ค่ะ
เอา
ไป ตามสูตร
ครับผมฝากด้วยนะครับผมละครฉลาดเกมส์โกง The Bad Genius The Series ครับ
ฉายตอนแรกนะคะวันที่ 3 สิงหาคมค่ะ ทางช่องวัน 31 ค่ะ
ค่ะ มาทุกวันจันทร์อังคาร 20:15 ค่ะ
ครับแล้วก็สามารถชมออนไลน์ได้ทาง VTV เท่านั้นนะครับพี่พัฒน์
ก็เป็นละครที่ครบรสสนุกแล้วก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ